พอเข้ามาในบริเวณปากถ้ำเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเอ่อเป็นถ้ำที่ กว้างมากเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น นะครับบริเวณถ้ำเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูป
ภายในถ้ำ
อ่าแล้วก็ พระพุทธรูปปั้นแล้วก็พระพุทธรูปที่อยู่ที่ผนังถ้ำนะ ครับเข้าไปลึกอีกนิดนึงเนี่ยนะครับก็จะจะพบกับ พระพุทธรูปนอน ซึ่งที่ผนังถ้ำเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปเยอะมากที่ปั้นเป็นพุทธรูปแล้วก็เรียงเป็นเจดีย์เรียงเป็นต้นไม้เรียงเป็น เป็นพระพุทธรูปส่วนข้างในเนี่ยนะครับของถ้ำเนี่ยนะครับก็จะมี
ตรงกลาง
น้ำหยดลงมานะครับ ทางปากถ้ำเนี่ยก็จะเห็นแสงที่สวยงามมากเลย ทางเดินเนี่ยนะครับ ที่จะเข้าไปในถ้ำเนี่ยก็ทางวัดก็จะเปิดไฟไว้ให้ นะเห็นเพดานผนังถ้ำมีหินงอกหินย้อย เต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูป หยก ตรงนี้เป็นหลืบถ้ำ แล้วก็ มีบันไดลงไป แล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นหินงอก ขึ้นมา บนเพดานก็จะ เดิน
มาเห็นพวกนี้มีลายสีลายแสงใช่ไหม แสงขาวๆคล้ายๆคล้ายๆเพชรอ่ะเห็นไหม
คือตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ
ลายเพชรใช่ไหม
เอ่อเป็นหินที่งอกขึ้นมาเพราะว่า เอ่อ น้ำหยดลงมานะครับ แล้วก็มีเกล็ดเป็นประกายแวววาว ของซิลิก้านะ ก็ เป็นประกายแวววาวสวยงาม
ครับผมแสงสวยมากเลย
แสงสวยครับงอกขึ้นมาคล้ายๆเจดีย์เลยอ่ะ ตรงตรงนี้ก็ลุยน้ำนะเป็นลำธารเลย นะครับ เป็นลำธารเข้ามาอุ๊ย ก็ต้องระวังนิดนะครับไม่ลื่นนะครับแต่ว่าระวังนิดหินอ่ะระวังหัว ตรงนี้พื้นเป็นดินนะ ตรงนี้ลมเย็นมากเลย ตรงนี้เป็นเจดีย์ต้อนรับแสง จากปล่องอากาศจากข้างบน สวยมากเลยครับ เจ้าหน้าที่ของถ้ำเขาก็อธิบายให้ฟังว่าปล่องนี้แหละสมัยก่อนเนี่ยก็จะมาแอบนายพรานก็จะมาแอบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะ แอบยิงช้างเวลาช้างเดินผ่านมาตรงปากถ้ำตรงปล่องนี้ก็จะยิงนะ แต่ว่าช้างมันจะไม่ตายตรงนี้หรอกมันจะไปตายตรงอื่น <laughs> ยิงให้บาดเจ็บแหม นะโอเคก็ถือว่า <laughs> เป็นที่ล่อช้างมาตรงนี้ อาจจะต้องเอาอ้อยไปวางด้วยป่ะ
น่าจะ อาจจะ
<laughs> นะเพื่อให้ช้างมานี่จะได้ยินเสียงน้ำหยดดังมากเลย
โอเค
ฟังเสียงนะครับนี่ตรงนี้ก็ น้ำหยดลงมานะครับได้ยินเสียงน้ำชัดเจนแล้วก็น้ำหยดทั่วไปหมดเลย ตรงนี้จะเป็นเป็นดินนะเป็นดินแล้วก็ลื่นมากจะต้องเดินตามรอยเท้าที่เขาเดินกันไว้แล้วเนี่ยเป็นหลุมๆนี่แหละไม่งั้นนะจะลื่นหัวหลุมโคลนมาซึ่งเราก็ต้องเดินตามรอยเท้าของคนที่เขาเดินไว้ก่อนแล้วเนี่ยนะครับ
พอผ่านล้มหัวแตก
ก็จะไม่ลื่นก็ ตรงนี้ก็มาเจอ หินงอกหินย้อยเต็มเลย นะ
เป็นไข่ไก่
ถ้ำนี่ยาวมากเสียงอะไรนะหลุย
ได้ยิน นี่เสียงของเขาน่าจะของเขาของเขาโน้นนี่แหละ
ค้างคาวหรือนก
ครับผม
เอาเป็นว่าอยู่ในถ้ำเนี่ยนกคงไม่มาอยู่นะมันก็คงค้างคาวนั่นแหละตรงนี้จะต้องปีนลงไปอีกนะ
ขาวขาว แต่ต้องลงไปลึกมาเลยครับ
ลึกมากเลยนะ
ข้างล่างมีน้ำด้วย
มีน้ำด้วยนะโอเคอ่ะหลุยนำลงไปก็ได้ที่มาของเสียงแล้ว นกกลางคืน ก็คือค้างคาวนั่นเองนี่ไง เกาะอยู่เต็มเลย ค้างคาวครับค้างคาว เต็มผนังถ้ำไปหมดเลย ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยเพราะว่ามันเป็นเสา เสาหินงอกที่งอกใหญ่มากนะเกือบถึงเพดานถ้ำเลยแล้วก็เป็นเสาสีแดงนะรูปร่างเนี่ย คล้ายกระโจมมุ้งนะรูปร่างเนี่ยคล้ายกระโจมมุ้งก็เลย ได้รับชื่อว่า
หมู
นี่ มุ้งอะไรนะ
หมูของแม่
มุ้งของช้าง
แม่ลูกช้างอ่าลูกช้างมาล่อเอาไว้นี่กลัวพ่อจะฆ่าใช่ไหมกลัวพ่อมาฆ่าล่อมาไว้นี่
อ๋อ เออ ก็คือ ก็คือเอาเอาลูกช้างมาไว้นี่อ่านะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูซิว่า มุ้งลวดเอ้ยไม่ใช่มุ้งช้างเนี่ยเป็นยังไงนะนี่นี่นี่
แล้วไม่น่าเชื่อเลยจะเข้าไปได้
เออ เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับมุ้งช้างมุ้งช้างอันนี้ก็จะเป็นหินสีแดง
อ๋อนี่คือ
ตรงนี้ไม่ลื่นนะเพราะว่าเป็นหินปูนนี่ โอ้เหลือเชื่อ นี่ครับ
ครับผมนี่คือนี่
ข้างในเข้าไปเนี่ยเนี่ย
ที่ลูกช้างอยู่อ่ะ
นี่เข้าไปเป็นโพรงอยู่ข้างในเนี่ยให้ลูกช้างอยู่เนี่ยนี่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 โอ้แล้วข้างนอกก็
ครับผม ครับผม
นะเป็นหินงอกหินย้อย
ครับผมคล้ายๆมูอ่ะ
คล้ายๆมุ้งเลยเนี่ยนะคล้ายๆมุ้งเนี่ยตรงนี้ก็คือทางเข้าทางเข้านะ
ครับผม
เออทางวัดก็เอาไฟมาติดไว้
เอาลูกเอาลูกช้างมาซ่อนไว้ตรงนี้
เอาลูกช้างมาซ่อนไว้ กลัวพ่อช้างจะทำร้าย
กลัวพ่อเขาจะทำร้าย
โอ้นะนะนะเป็นเรื่องเป็นราวอ๋อโอเคโอเค
มันเป็นนิทาน มันเป็นนิทานอยู่
มันเป็นนิทานอยู่อ่า รูปหินงอกนะครับซึ่งเหมือนเหมือนปราสาทราชวังอะไรสักอย่างหนึ่งนะนี่เห็นไหมนี่เนี่ยมี
โหตื่นเต้น
สูงสูงขึ้นไปให้ดูมุ้ง
เนี่ย มุ้งช้างนี่มือมือมุ้งจริงเลย
มุ้งเออเหมือนมุ้งจริงเลยอ่ะนะเห็นไหมเออน่ะ
ใหญ่ด้วย
ขึ้นไปจนถึงเพดานถ้ำเลยอ่ะ แล้วบนเพดานเนี่ยนะค้างคาวเต็มเลยช้างที่โดนยิงมุมโน้นนะครับก็จะมาตายตรงนี้ มาตายตรงไหนล่ะคือตรงนี้มันเป็นปากถ้ำไง นะ ช้างบาดเจ็บก็เลยจะต้องเข้ามาแอบซ่อนอยู่ตรงนี้นะ อ๋อเป็นเรื่องเป็นราวดีมาก พอเดินต่อมาอีกนิดนึงครับก็จะมาเจอ หมวกของนายพราน ตกอยู่ตรงนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงหมวกของนายพรานเนี่ยเห็นไหม นี่หมวกของนายพรานตกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ช้างก็ไปตาย
ตรงนู้น
ตรงนู้นเอามองไม่เห็นนะตรงนู้น
ผม
แล้วก็ลูกช้างก็ไปอยู่ในมุ้งช้างตรงนู้น
นี่ในมุ้ง แล้วแม่ก็เก็บไป
นะ เออแม่ก็มาเอาไปเลี้ยงโอเค เราก็เห็นแสงรำไรของปากถ้ำ คือเดินมาเนี่ยพอเหนื่อยพอดีพอเหงื่อตกหน้าผากเราก็จะถึงปากถ้ำพอดี ไม่เหนื่อยมากก็ถือว่าได้การออกกำลังกายที่ดีมากนะครับแล้วก็ได้เรื่องราวของนายพรานช้างนะสนุกสนานทีเดียว กับพระพุทธรูปทำบุญสวยงามมาก นี่ก็จะจะออกจากปากถ้ำแล้วก็จะมีเรื่องเล่าอีกหลุยว่าไงนะ
ครับผมนี่คือกองฟางของ
กองฟาง
กองฟาง ที่ช้างอาหารอาหารช้างใช่ไหม
เออ
กองฟางที่ช้างกินได้
กองฟางของอาหารช้างเอารูปร่างเป็นยังไง
ดูด้านนี่คือดูเลยครับ
นี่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  นี่
เหมือนกองฟางมากเลย
เหมือนกองฟางเลยเห็นไหมนี่ โอ้ แล้วก็รับแสงอย่างสวยงาม
อืม
น้ำหยดลงมาตรงนี้เป็นรูกลมเลยอะน้ำเป็นไงน้ำเย็นไหมหลุย
ครับผม เย็นเย็นมากเลยครับ
เออกิน
ช้างว่ากินได้นะ
กินได้แต่ว่าพี่ว่าอย่ากินเลยมันคงมีหินปูนเยอะ <laughs> คุณสังเกตดูสิคือมันเป็นหินปูนงอกออกมาขนาดนี้นะมันอาจจะกินเยอะๆมันอาจจะไปงอกในท้องคุณกลายเป็นนิ่ว
เนาะ
ตรงเนี้ย น้ำก็หยดลงมานะ
ครับผม
หยดลงมาจนเหมือนเหมือน เหมือนถ้วยขนมครกเลยอะนะ
อืม
เออเป็นหลุมๆนะเหมือนถ้วยขนมครกเลยอะสวยงาม
เหมือนเหมือนช่วยเด็กนักเรียนป่ะ
เออเหมือนอะไรนะ
เด็กนักอนุบาลนะครับทางอาหารช่วยเขาอ่ะ
อ๋อเหมือนถ้วยอาหารเด็กอนุบาลที่นักเรียนไปโรงเรียนนะ
เออใช่
อ๋ออนนท์อันนี้มีกี่หลุมลองนับสิหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบหลุม
สิบเอ็ดสิบสอง
อ๋อเสร็จสิบอนนท์หลุมเล็กหน่อย
ครับผม
เราก็มาถึงปากถ้ำแล้วนะครับเขาบอกว่าปากถ้ำตรงนี้นายพรานนายพรานเนี่ยก็เข้ามาทางนี้นะเข้ามาเลยที่หลังจากที่ไปแอบยิงช้างอยู่ตรงกลางถ้ำนั่นนะครับช้างก็มาตายอยู่ตรงนู้นในฐานนายพรานก็รู้แล้วว่าช้างตายตรงนี้ก็ลงมาทางนี้นะครับแล้วก็นี่มาเจอ ถ้วยขนมเด็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็ไปตรงโน้นนายพรานก็ถอดหมวกไว้ตรงโน้นเลยโน่นแดงๆโน่นแล้วก็ไปไงนะไปเจอช้างนอนตายอยู่ข้างในนะแล้วก็เข้าไปอีกหน่อยก็เจอมุ้งช้างมุ้งช้างตรงนี้ก็จะเป็นนะเเสาเจดีย์ที่ ปกคลุมด้วยต้นพืชสีเขียวแล้วก็อุตส่าห์ไปสร้างเจดีย์เล็กๆขึ้นข้างบนสวยมากช่วงนี้เป็นทางออกที่เราจะเจอแสงที่สวยมากเลย
เราจะไปขึ้นเรือต่อคนนี้
เออเราจะไปขึ้นเรือตรงนู้นนะ
ไปดูวิว
เออไปดูวิว